ห้องน้ำจ้ะไป ช่วยน้องหน่อย ช่วยน้องหน่อย นี่ ปวดเยี่ยวใช่ไหมเอาเข้าไปเลย เข้าไปเลย เปิดไปให้ ใช่จ้ะ น้องอยากทำตาม สอนน้องด้วยมันนี่ สอนดอลลาร์ด้วยเร็ว น้องมันสงสัยเนี่ยว่าพี่มันขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย